สวัสดีครับทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ แล้วคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงแต้มรวมสามตัวบนนะสามสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินระยะยาว เจ็ดตัวกับแปดตัวนะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ อ่าสูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งเป็นสูตรแปดตัวเนาะ สูตรแปดตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบสองครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักสิบหน้าท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลัก ร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเขียนไว้ข้างบนนะ อ่าสี่บวกหกได้ศูนย์นะครับ สี่กับห้าได้เก้าเก้าหกได้ห้าห้ากับแปดได้สามสามกับเก้าได้สองสองกับเจ็ดได้เก้าเก้ากับแปดได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดนะครับได้เจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองนะครับตัวนี้บวกสองครั้งอ่าบวกบวกสองได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแต้มรวมสามตำบลผลออกสามสามหกนะครับแต้ม ทั้งหมดหกกับหก สองแต้มสองแต้มนะครับก็คือสามตำบลรวมกันแต้มได้สองแต้ม งวดถัดมาได้ห้านะครับออกศูนย์สี่หนึ่งก็คือห้าแต้มนะครับงวดถัดมาก็คือออกแปดหกเจ็ด อ่าแปดหกได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งแต้มแปดหกเจ็ดก็คือหนึ่งแต้มได้หนึ่งนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับแต้มก็คือแต้มหนึ่งนะครับได้หนึ่ง อ่ะมาสูตรที่สองกันเลย สูตรที่สองใช้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวเออหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบ ท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยท้ายที่ หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสามค่าคงที่ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับหนึ่งได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะ อ่าศูนย์ตัวแรกบวกสองได้สองนะครับ จากนั้นบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองนะครับ ตัวนี้ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองอีกครั้งได้เก้านะครับ อ่าตัวนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ผลที่ออกมาก็คือสาม สาม หกแต้มรวมสามตัวบนนะครับก็คือสองแต้ม หกกับหกกับสอง สองแต้มนะได้สองถัดมา ได้แต้มห้านะครับออกห้าแต้มเหมือนเดิม ได้หนึ่งก็ออกหนึ่งแต้มได้เหมือนเดิมครับก็ถูกตลอดจากนั้นวันที่ผ่านมาได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดผลออกมาแปด เก้า สี่ก็คือหนึ่งแต้มนะครับได้หนึ่งนะครับ ถัดมาก็ วัด สุดที่สามเลย นี่สุดที่สามนะ สุดที่สาม นี่เป็นสุดที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นสุดที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยสองครั้งหลักสิบสามครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยท้ายที่สองห้าครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สี่กับหกได้ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์อ่ะ แปดกับสามได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับได้เก้า อ่ะทีนี้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ตัวหลังสุดบวกสามนะครับได้เจ็ด ก็คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะผลออกก็คือสองแต้มได้สองนะครับ งวดถัดมาได้ห้าแต้มนะงวดถัดมาได้หนึ่งแต้มนะครับงวดถัดมาได้สองแต้มนะครับงวดล่าสุดได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บวกสาม หนึ่งก็คือได้แต้มหนึ่งนะครับทั้งสามสูตร สองสูตรเนี่ยเป็นสูตรเจ็ดตัวเดินมาเจ็ดสิบห้างวดนะครับสูตรที่หนึ่งเดินมาแปดสิบห้างวดก็คือเป็นสูตรแปดตัว อ่าเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันเลย อ่าบวกกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งเลยแปดบวกสองได้ศูนย์ แปดบวกแปดได้หก หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหนึ่งได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับหกได้ห้านะครับได้ห้าอีกรอบหนึ่งแปดกับสองได้ศูนย์ แปดกับแปดได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับแปดได้สอง สองกับห้าได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหนึ่งได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับหกได้ห้าถูกต้องครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ บวกสอง สอง สาม ถัดมานะครับสูตรที่สองครับหกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับสองได้หก หกกับเก้าได้ห้า ห้าหกได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ อ่าได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หกนะได้หกนะครับอีกสักรอบหนึ่งหกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับสองได้หก หกกับเก้าได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หกถูกต้องครับ อ่าได้หกแล้วก็บวกสอง ได้แปด บวกหนึ่ง เก้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บวกสอง สองครั้ง เป็นสามเป็นห้านะครับเจ็ดตัว ถัดมาสูตรที่สามครับ แปดกับสองได้ศูนย์ หกกับเจ็ดได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ ศูนย์กับศูนย์นี้ก็ศูนย์บวกสี่ได้สี่ครับได้สี่นะครับในอีกรอบหนึ่งแปดกับสองได้ศูนย์ หกกับเจ็ดได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์บวกสี่ได้สี่ถูกต้องครับ ได้สี่นะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บวกสามได้สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองนะครับ ได้ห้าได้หกได้สี่นะครับเดี๋ยวมาลงข้างหน้าเลยอ่ะเดี๋ยวมาตัวเด่นเลยดีกว่า ตัวชนเด่นนะครับชนเด่นแต้มรวมสามตัวบนนะครับ อ่า ชนกันเลขอะไร อ่าเลขห้านะ ชนสามสูตร ต่อมาเลขหกเลขหกก็ชนสามสูตรนะครับ เลขเจ็ดเลขเจ็ดสองสูตรเลขแปดสามสูตรนะครับ เลขเก้าก็สามสูตร เลขศูนย์สองสูตรเลขสองสองสูตรเลขสามสองสูตรนะชนกันสี่ตัวนะครับชนเด่นแต้มรวมสามตัวบน ห้าหกแปดเก้านะ ก็ลองเอาไปตัดกับสูตรดับก็ได้นะครับใครมีสูตรดับที่ผมให้ไปก็ไปตัดได้จะได้เหลือน้อยลงนะครับ เดี๋ยวมาลงข้างล่างก่อน ห้าหกสี่ สูตรที่หนึ่ง สูตรหนึ่ง ห้าสูตรสองได้หกอันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ สองสาม อ่านี่ก็คือสูตรที่หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองหก แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สามห้า ครับ สูตรที่สองนะครับ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า บวกสามครับได้สอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าสองโอเคถูกต้องครับ เอานะครับเป็นข้อมูลแนวทางไว้พิจารณากันนะครับ ใครจะไปตัดกับสูตรไหนก็ลองดูนะครับ แต้มรวมสามตัวบนเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ